ความจริงอุปติสสะต้องการเหลือเกินที่จะไปเฝ้าพระศาสดาทันทีที่ได้ทราบจากพระอัสสชิว่า พระพุทธองค์ประทับอยู่ณเวฬุวันกลันทกานิวาปะ แต่มิอาจทำเช่นนั้นได้ เพราะระลึกถึงสัญญาที่ให้ไว้กับเพื่อนรักผู้หนึ่งคือโกลิตะ ว่า ผู้ใดได้บรรลุธรรมก่อนขอให้บอกกัน ด้วยเหตุนี้อุปติสสะจึงรีบกลับมาสู่ปริพาชการามที่ตนและมิตรรักอาศัยอยู่พร้อมด้วยบริวารอีกเป็นอันมาก โกลิตะได้เห็นอุปติสสะเดินกลับมามีสีหน้าผ่องใสยิ่งนัก ไม่มีสีหน้าแห่งผู้หมกมุ่นครุ่นคิดอย่างวันก่อนๆ จึงอนุมานว่า สหายของเราคงได้บรรลุธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเป็นแน่แท้ พราดาจิตมนุษย์นั้นมีลักษณะเป็นประภัสสรมีรัศมีซ่านออก จิตเป็นอย่างใดย่อมซ่านออกมาทางสีหน้าดวงตาและอาการกริยาอื่นๆเมื่อจิตโกรธสีหน้าและแววตาเป็นอย่างหนึ่ง แววตาแข็งกร้าวหมองคล้ำหรือแดงจัด กริยาอาการแข็งกระด้างตึงตัง เมื่อจิตเปี่ยมด้วยเมตตาปราณีสีหน้าก็ผ่องใสแววตาอ่อนโยนกริยาอาการละเมียดละไม วาจาอ่อนหวานนุ่มนวล เมื่อจิตเศร้าโศกดวงหน้าก็เศร้าหมองซูบซีดแววตาร่วงโรยไม่แจ่มใส กริยาอาการเงื่องหงอยไม่กระปรี้กระเปร่า ดูเถิดพราดา ดูอาการซ่านออกแห่งดวงจิต ดูรัศมีแห่งจิตหรือกระแสลำแสงแห่งจิต คนที่มีจิตเลาะแหละโลเลคิดแต่จะเอาเปรียบผู้อื่นพอพบเห็นกันครั้งแรกผู้พบเห็นก็มักรู้สึกว่า คนนี้ไม่น่าไว้วางใจ ส่วนผู้มีใจสูงได้รับการอบรมดีแล้วย่อมแสดงออกทางดวงหน้าและแววตาเหมือนกัน ใครได้พบเห็นจึงมักรู้สึกว่า ช่างน่าเคารพเลื่อมใสเสียนี่กระไร ดังนั้นความรักใคร่หรือความเกลียดชังแม้ไม่ต้องบอกใครๆก็พอรู้ได้เพราะมันแสดงออกอยู่เสมอทั้งทางดวงหน้าและแววตา วาจาพออำพรางได้เสแสร้งแกล้งกล่าวได้ แต่แววตาจะฟ้องให้เห็นเสมอว่าความรู้สึกภายในเป็นอย่างไร โกลิตะสังเกตกริยาอาการสีหน้าและดวงตาของสหายรักแล้วจึงแน่ใจว่า อุปติสสะคงได้พบขุมทรัพย์อันประเสริฐที่เขาทั้งสองพากันแสวงหามาเป็นเวลานานแล้ว อุปติสสะเล่าความทั้งปวงให้สหายรักฟัง ตั้งต้นแต่ได้เห็นพระอัสสชิขณะบิณฑบาตอยู่ในนครราชคฤห์ และเดินตามท่านไปจนได้ฟังธรรมจากท่าน เขาเล่าอย่างละเอียดละออโกลิตะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเช่นเดียวกับเขา ทั้งสองได้ปราโมทย์อันเกิดจากธรรมได้ดื่มรสแห่งธรรม อันพระตถาคตทรงยกย่องว่าเลิศกว่ารสทั้งปวง เพราะไม่เจือด้วยทุกข์และโทษ ยิ่งดื่มยิ่งสงบ ประณีตไร้ความกระวนกระวาย ยิ่งดื่มยิ่งหวานชื่นเหมือนบริโภคอ้อยจากปลายไปหาโคน ส่วนรสแห่งโลกนั้นเจืออยู่ด้วยทุกข์และโทษนานาประการ ต้องกังวลต้องหวาดระแวงความสุขแห่งโลกมักจบลงด้วยความทุกข์ โลกียรสยิ่งดื่มยิ่งจืดเหมือนกินอ้อยจากโคนไปหาปลาย ผู้ที่ได้ดื่มรสแห่งธรรมแล้วมีธรรมเอิบอาบอยู่ในใจแล้ว ความสุขอย่างโลกโลกก็ไร้ความหมาย เมื่อจำเป็นต้องเสวยความสุขทางโลก ไม่ว่าประณีตปานใดก็มีใจพิจารณาเห็นโทษอยู่เนืองๆ เหมือนผู้จำเป็นต้องดื่มน้ำที่แม้จะใสสะอาด แต่มองเห็นปลิงวนว่ายอยู่ก้นขันลองคิดดูเถิดว่าเขาจะดื่มน้ำด้วยความรู้สึกอย่างไร นับถอยหลังจากเวลาที่ท่านทั้งสองคืออุปติสสะและโกลิตะได้บรรลุธรรมไปไม่นานนัก ณ หมู่บ้านพราหมณ์สองหมู่ไม่ห่างจากนครราชคฤห์นัก ในหมู่บ้านหนึ่งพราหมณ์ผู้เป็นนายบ้านชื่ออุปติสสะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวังคันตะ มีภริยาชื่อนางสารี มีบุตรชายคนหนึ่งเรียกชื่อตามนามของบิดาว่าอุปติสสะ เรียกชื่อตามนามของมารดาว่าสารีบุตร ในหมู่บ้านอีกหมู่หนึ่ง พราหมณ์ผู้เป็นนายบ้านชื่อโกลิตะ มีภรรยาชื่อนางโมคคัลลี มีบุตรชายคนหนึ่งเรียกชื่อตามนามของบิดาว่าโกลิตะ เรียกชื่อตามนามของมารดาว่าโมคคัลลานะ สองตระกูลนี้เป็นสหายเนื่องกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ ของสองตระกูลนั้นมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน จึงได้เป็นเพื่อนเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เล็ก เมื่อเติบโตทั้งสองได้ศึกษาศิลปศาสตร์อันเป็นทางเลี้ยงชีพ และทางนำมาซึ่งเกียรติยศชื่อเสียงสำเร็จทุกประการ เขาชอบไปดูมหรสพทั้งในเมืองราชคฤห์และบนยอดเขา ย่อมหัวเราะในที่ควรหัวเราะ เศร้าสลดในที่ควรเศร้าสลด และให้รางวัลแก่ผู้แสดงที่ตนชอบ ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองนั่งดูมหรสพอยู่บนยอดเขา เพราะความที่ญาณและบารมีธรรมที่ท่านทั้งสองบ่มมาแก่กล้าแล้ว จึงเกิดความรู้สึกขึ้นว่า มหรสพนี้มีอะไรน่าดูบ้าง มีอะไรเป็นสาระบ้าง คนเหล่านี้ทั้งหมดทั้งคนแสดงและคนดูไม่ถึง100 ปีก็จะต้องตายกันหมด เราน่าจะแสวงหาทางหลุดพ้นจากความทุกข์อันเกิดจากความแก่เจ็บและตาย ความทุกข์จากการเวียนว่ายในสังสารวัฏ เมื่อคิดดังนี้จึงไม่มีอาการร่าเริงสนุกสนานอย่างวันก่อนๆ อุปติสสะนั่งเฉย เหมือนคิดอะไรอย่างหนึ่งอย่างลึกซึ้ง โกลิตะเห็นอาการของเพื่อนแปลกไปอย่างนั้นจึงถาม อุปติสสะเล่าความรู้สึกของตนให้ฟัง โกลิตะบอกว่า ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน คือรู้สึกว่าความเพลิดเพลินในมหรสพนี้มีอะไรเป็นสาระบ้าง เราน่าจะแสวงหาอะไรที่ดีกว่านี้ แสวงหาทางหลุดพ้นจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง พราดา อันว่าปทุมชาติแม้เกิดในโคลนตมหรือในน้ำ ย่อมชูดอกขึ้นพ้นจากโคลนตมและน้ำ ไม่ติดตมและน้ำ ส่งกลิ่นหอมรื่นรมใจฉันใด บุคคลบางคนก็ฉันนั้น เกิดแล้วในโลก เจริญแล้วในโลก แต่ไม่ติดโลก ไม่ติดในโลกียสุข อันเปรียบเสมือนเหยื่อเล็กน้อยที่ติดอยู่กับเบ็ด ถอนตนขึ้นจากโลก ปลดปล่อยตนให้เป็นอิสระจากการย่ำยีเสียบแทง แห่งอารมณ์ของโลก ไม่ต้องอึดอัดคับแค้น เพราะโลกธรรมกระแทกกระทัน บีบคั้นหัวใจ ไม่หวั่นไหวต่อความขึ้นลงของชีวิต พระดาลองคิดดูด้วยปัญญาอันชอบเถิด เหมือนอย่างว่าบุรุษหนึ่งมีสองมือ มือข้างหนึ่งของเขาจับของร้อนจัดไว้ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งจับของเย็นจัดไว้ ของทั้งสองนั้นแม้มีสภาพตรงกันข้ามก็จริง แต่ก็จะให้ความทุกข์ทรมานแก่บุรุษนั้นเกือบจะเท่าๆกันฉันใด สุขและทุกข์ของโลกก็ฉันนั้น ลงท้ายก็จะให้ความทุกข์แก่ผู้น่วงเหนี่ยวยึดถือเท่าๆกัน เพราะความสุขของโลกเหมือนเหยื่อที่เบ็ดเกี่ยวไว้ พอปลากินเหยื่อก็ติดเบ็ด คราวนี้ก็สุดแล้วแต่พรานเบ็ดจะฉุดกระชากลากไป มัสยาที่ติดเบ็ดกับปุถุชนผู้ติดในโลกียสุขจะต่างอะไรกัน ทั้งสองคืออุปติสสะและโกลิตะตกลงใจว่าจะสละโลกียสุขออกแสวงหาโมกขธรรม แต่การแสวงหาโมกขธรรมน่าจะได้บวชในสำนักใดสำนักหนึ่ง จึงพาบริวารออกบวชเป็นปริพาชกในสำนักของอาจารย์สัญชัยซึ่งอยู่ใกล้เมืองราชคฤห์นั่นเอง ตั้งแต่สองสหายและบริวารบวชแล้ว สัญชัยปริพาชกก็เป็นผู้เลิศด้วยลาภและบริวาร ล่วงไปเพียง 2-3 วัน อุปติสสะและโกลิตะ ก็สามารถเรียนจบคำสอนของอาจารย์ เมื่อทราบจากอาจารย์ว่าไม่มีคำสอนอื่นใดยิ่งกว่านี้แล้ว คือหมดสิ้นความรู้ของอาจารย์แล้ว เขาทั้งสองคิดกันว่า เท่านี้หาเพียงพอไม่ ความรู้เพียงเท่านี้ไม่พอกับปัญหาชีวิตและความทุกข์ของชีวิต เราออกแสวงหาความหลุดพ้น ความรู้ของอาจารย์ในสำนักนี้ไม่พอเพื่อความหลุดพ้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักอาจารย์สัญชัยจึงไม่มีประโยชน์อะไรต่อไปอีก แต่ชมพูทวีปนี้กว้างใหญ่นัก เราน่าจะท่องเที่ยวไปในตามนิคมชนบทราชธานี คงจักได้พบอาจารย์ผู้หลุดพ้นแล้วด้วยตนเอง และแสดงโมกขธรรมนั้นแก่เราเป็นแน่แท้ ตั้งแต่นั้นมาได้ยินใครพูดว่าที่ใดมีสมณพราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิต ทั้งสองก็ดั้นด้นไปหา ทำการสากัจฉากับสมณพราหมณ์นั้นๆ ปัญหาใดที่เขาถาม อาจารย์ทั้งหลายไม่อาจแก้ปัญหานั้นได้ แต่เขาสามารถแก้ปัญหาที่อาจารย์เหล่านั้นถามแล้วได้ เขาเที่ยวสอบถามอาจารย์ทั่วชมพูทวีป แต่ไม่พบอาจารย์อันเป็นที่พอใจหรือให้เขาจุใจได้ จึงกลับมาสู่สำนักเดิม นัดหมายกันว่า ใครได้บรรลุอมตะธรรมก่อน ขอจงบอกแก่กันโดยในที่กล่าวแล้วข้างต้น พราดา บุคคลมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่แสวงหาสิ่งใด